ปัสสาวะฉุน หรือว่ารุ่น
ก็ในสนามตอนนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับนะ คณะการกีฬาแห่งประเทศไทยส่วนกลางครับท่านก้องภพโพธิสุวรรณท่านผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาภูมิภาค ท่าน พันธุปีดาบเงินท่านผู้อำนวยการกองพัฒนากีฬาภูมิภาค คุณวันดีอิสลางกูลณอยุธยาท่านผู้อำนวยการกองบริหารงานภูมิภาคท่านชัชวัฒน์ นุชลำยอง หัวหน้างานพัฒนานักกีฬาภูมิภาค คุณปุญญวีวัชิระวรรณาวาส หัวหน้างานพัฒนาบุคลากรการกีฬาภูมิภาค ครับ เอาแล้วนะตอนนี้ในสนามเข้าเทียบทุ่นนิ่งแล้ว
มาดูในกลุ่มที่2ของเพศชายครับโรงเรียนบ้านดอนเข้าอยู่ในนู่นนอกด้านนอกครับเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีหมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนในนามของทีมเรือโรงเรียนบ้านดอนเข้าครับพี่น้อง
นครราชสีมาครับถือว่าเรือหญิงนั้นมีมาแล้วชนะมาหนึ่งเที่ยวมาดูเรือชายครับเจอใครไม่เจอเจอทางด้านของทีมเรือจากนครพนมครับดูที่ว่าไอ้หนุ่มจากนครพนมครับในนามของวิทยาลัยอาชีวศึกษานาแก่
ท่าพนมรำท่ารำวัฒนธรรมหลากหลายเรนูภูไทยเรือไฟโพสาโสภางามตาฝั่งโขงในนามของ วิทยาลัย อาชีวศึกษานาแกนนครพนมนครพนม เข้าเทียบทุ่น
นิ่งแล้ว
เอาแล้วครับเรามาดูไอ้หนุ่มหมัดหนักในนามของหนุ่มเมืองพิมายบ้างครับไอ้หนุ่มลุ่มน้ำจักราช ดู
ออกมาแล้ว
เอาเลยออกมาแล้วก็ไอ้คู่นี้มันก็ใส่กันหัวดับตับไปแล้วเว้ยว่าต่างคนต่างบทต่างคนต่างล้วงต่างคนต่างอัดต่างคนต่างไม่เกรงศักดิ์ศรีบารมีใครเรียกว่าต่างคนต่างกิ้งมาปิ้งมาปิ้งมาว่าแล้วเรียกว่า50 เมตรยังกอดกันอยู่กอดกันอยู่ระหว่างทางด้านเอาไว้พิมายกับนครพนมใครดีใครอยู่ว่าเที่ยวนี้ต่างคนต่างขยิงมาใส่เกียร์สี่กระชากเกียร์ห้าเกียร์หลุดหยิบยกมาเมื่อวานไปวางทวินทำที่เมืองวาวแล้วปิดควันน้ำปีมาแล้วเว้ยดูนี่ว่าจะเป็นใครในเมื่อเอาไว้ทางด้านพิมายกับนครพนมไล่จิกมาหัวเรือยังกอดกันอยู่กอดกันอยู่ครับเรือกอดกันอยู่
เรียกว่ากอดไม่ว่าสะบัดไม่เลิกครับแต่ว่าพุ่มพวงดวงจันทร์มาครับกระแสกระแสเข้ามาเซ็ตดูที่ว่าเรือดีแค่ไหนจะเป็นคนอยู่ครับดูที่ว่าทางด้านของบ้านดอนควายกับอาชีวะนาแกโคราชหนองคายโคราชหนองคายโคราชหนองคายโคราช
หนองคาย หนองคายหนองคาย
โคราช โคราช
หนองคาย
โคราช
หนองคาย
ไหลเรือพรวดเข้า
เส้นชัย นาแกนครพนม <laughs> แล้วไปท่านหนองคายเต็มปากเลยขออภัยด้วยนะครับเรือดีนะครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานาแกจากจังหวัดนครพนมนะครับเก็บ3แต้มทองไปก่อนนะครับในเที่ยวแรก
ครับก็รบกวนเรือ คุณพี่ที่หน้าตาดีที่สุดในด้านหน้านะครับ
ครับ
คุณพี่เรือ safety ครับมารับช่างภาพด้วยครับนี่ฮะ
ขออนุญาตรบกวนด้วยนะครับเรือ
อ๋อ
safety ตรงครับผมขอบปีกลุ่มที่2ด้วย
นะ
สุดยอดครับนี่แหละครับเสน่ห์ความมันความบันเทิงความตื่นเต้นในประเภทเรือใหญ่ๆยาวๆมังกร dragon boat 20 ใบพายนะครับ ครับเดี๋ยวเรา ทั้งกลุ่มหญิงและกลุ่มชาย นะครับทั้งกลุ่มละ4ทีม เดี๋ยวกลับมาชมใน เที่ยวที่2ของแต่ละกลุ่ม
นะครับจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับทางด้านของจังหวัดสุรินทร์นะครับเรือยาวมังกรชิงแชมป์เลิศชิงแชมป์อีสานนะเฟส2023นะครับนอกจากนี้มีในส่วนของท้องถิ่นนะครับนางนะครับคุณวันเพ็ญหานเสมอนะครับนายอำเภอส่องสีทองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือครับคุณวิไลลักษณ์เพชรสุรัตน์ครับปลัดอำเภอ ชุมพลบุรีครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสลาครับคุณท่านพันตำรวจเอกวอครับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชุมพลบุรีครับคุณธนิดานะครับร่วมสมาชิกสองสุรินทร์ครับขอ
ครับผมอย่างไรก็ต้องขอต้อนรับด้วยนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่นะครับผู้บริหารจากการกีฬาแห่งประเทศไทยส่วนกลางนะครับก็ต้องขอต้อนรับครับคุณก้องภพโพธิสุวรรณนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาภูมิภาคนะครับ คุณ พันธุปรีนะครับดาบเงินนะครับผู้อำนวยการกองพัฒนากีฬาภูมิภาคขอต้อนรับครับนางสาววันดีอิสรางกูลณอยุธยาผู้อำนวยการกองบริหารงานภูมิภาคนะครับแล้วขอต้อนรับครับคุณชัชวัฒน์นะครับขออภัยนุชลำยองหน้างานพัฒนา ภูมิภาคและขอต้อนรับครับคุณปุญญวี วชิวรรณาภาสนะครับวชิระวรรณาภาสนะครับขออภัยด้วยหัวหน้างานพัฒนาบุคลากรกีฬาภูมิภาคนะครับแล้วก็ขอต้อนรับครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านสรศาสตร์ศรีเพ็งและก็คุณทิพย์ประภาพรอันชำนาญครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับที่ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาจนถึงสนามมาให้กำลังใจนักกีฬาและมาเยี่ยมชมนักกีฬาถึงขอบสนามเลยทีเดียวนะครับ
ช่วงนี้นะฮะ4เที่ยวเราจะหยุดพักให้นักกีฬาประมาณ10 นาทีนะฮะคุณชมครับคนชมเราช่วงว่างๆขยายเอวหน่อยฮะ นะ
ครับก็แบบแสดงความยินดีด้วยนะครับนะดีใจ ชาวสุรินทร์ทุกท่านนะครับนะณสนามแห่งนี้ได้จัดการแข่งขัน เรือสากลเรือมังกรเป็นครั้งแรกแล้วก็อยู่ในช่วงของมหกรรมทางจังหวัดสุรินทร์ได้รับผิดชอบ2ชนิดกีฬาก็คือมวยกับเรือพายและตอนนี้เนี่ยในส่วนของเรือพายเนี่ยซึ่งเป็นกีฬาที่รากหญ้าอยู่แล้วนะครับนะเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีพระเถรเณรชีดูได้ไม่อาบัติแล้วก็พี่น้องชาวเรือพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ก็ คุ้นเคยกับการแข่งขันกีฬาเรือพายอยู่แล้วก็ให้ความสนใจครับเดินทางมาชมกันเต็มสนามไปหมดเลยครับตอนนี้มาดูเรือในการชื่นอกชื่นใจเพราะมันเป็นกีฬาที่อยู่ท่าน สหชาติคำพูนนะขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะท่านสหชาติคำพูนขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ในส่วนของสนามก็ขอต้อนรับท่านขนส่งจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับนะ มาเดินทางมาเป็นกำลังใจในสนามกันนะวันนี้
ครับ
ดีใจครับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็เดินทางมาในจุดประสงค์ของการจัดเนี่ยก็
ยังไงครับคุณพี่ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสถานที่ขึ
ขึ้นชื่อ
้นหน้าขึ้นชื่อ จุดขายของจังหวัดสุรินทร์ก็นะ
แล้วจะบอกให้นะพื้นที่แห่งนี้เขาไม่ได้มาเที่ยวกันเฉพาะคนสุรินทร์
ทำไม รู้จักหมดบอกว่ามาทะเลสาบทุ่งกุลาเนี่ยนะ
ใช่ใช่ อ่า
มาหมดเลยที่เนี่ยเวลาสงกรานต์เนี่ยหัวเป็นแหน
ถูกหัวไปไหน
นะ คือเล่นน้ำกันหัวเป็นแหนเลยตรงเนี้ยเรียกว่าทุกแพเนี่ยแน่นขนาด
คืออะไร อ๋อ ใช่
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็รู้อยู่เมืองไทยเราเจอสถานการณ์ในเรื่องของโควิด
ใช่
มันก็อาจจะซบเซาลงไปแต่ช่วงนี้โควิดไม่มีแล้ว โควิดนี่เหมือนกับ ยา โควิดนี่เหมือนโรคไข้หวัดธรรมดาของบ้านเราแล้วนะฮะเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยสถานการณ์มันเริ่มกลับมาฟื้นตัวเป็นสิ่งปกติของเมืองไทยถนนหนทางดีเดินทางไปไหนสะดวกนะนี่แล้วก็ตรงเนี้ยก็ถือว่าโอ้เป็นที่ขึ้นชื่อ
อ่า
ขึ้นตาของจังหวัดสุรินทร์สถานที่ท่องเที่ยว
ธรรมชาติดีแล้วยังไม่พอคุณไปทานอาหารที่อร่อยทุกเมนูเลยโอ้โห ไปแพไหนแพไหนก็อร่อยครับนี่มีอะไรครับคุณพี่
ใช่ เอ้าก็นี่ไงก็ท่านนายกท่านยืนอยู่ใกล้ๆก็ถือว่าท่านภูมิใจว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในสถานที่นะ
นี่ นี่ เนี่ยท่าน
เอาพูดไปก่อนผมรับโทรศัพท์ก่อน
ใครโทรมาเนี่ย ช่วงสิ้นเดือนอย่างนี้นะฮะน่าจะไม่ในสนามครับก็อีกหนึ่งรายการครับที่กำลังจะเดินทางเข้าสู่ในเรื่องของการแข่งขันครับเมื่อกี้ท่านนายกนะฮะท่านแนะนำเมนูอาหาร
ว่า
ถ้ามาที่ทุ่งทะเลสาบทุ่งกุลาเนี่ยสั่งชุมพลบุรีเนี่ยถ้าไม่สั่งเมนูนี้นะฮะท่านจะมาไม่ถึงนี่อะไรนะครับท่านนายกฮะ ต้มเป็ดปลาไหลครับไปทาน
โอ้โห
อย่าง เออ หายัง
<laughs>
ยังไงอ่ะ
ไม่กล้า
ทำไมอ่ะ
สงสาร
โอ้โห
ฮะ กลุ่มเนี่ยจะเป็นการแข่งขันพบกันหมด ทีนี้เราย้อนกลับมาเจอครับนะสลับไขว้กันบ้าง
ถูกต้อง
เรือยาวมังกรหญิง กลุ่มที่3ทีมจังหวัดสุรินทร์จะพบกับทีมจากนายมวิทยาจังหวัดอำนาจเจริญบ้าง
จะดูครับว่าเจอกันมาแล้วครับ ต่างคนต่างพายกันมาแล้วคนละเที่ยวครับดูที่ว่า ทีมหญิงจากสุรินทร์ครับ เจอกันทางด้านของทีมนายมวิทยาครับจากจังหวัดอำนาจเจริญ
ใช่ ทีมแม่หญิงสุรินทร์เนี่ยเมื่อเที่ยวแรกแพ้ไปแล้ว1เที่ยวนายมก็แพ้ไปแล้ว1เที่ยวดูดิว่าใครจะเก็บคะแนนเข้าไปสู่รอบต่อไปได้มากกว่าเที่ยวนี้แหละ
ถูกต้องครับ
สุรินทร์อยู่ฝั่งโน้น นายมอยู่ฝั่งนี้ โอ้ยขอเสียงของสุรินทร์หน่อย อ้าวพอมี2คน <laughs> โอ
ครับ นี่นี่นี่
้ เอาละครับนะแต่ว่าที่แน่ๆแล้วไปยืนจังก้าอยู่จุดปล่อยครับนะเป็นรายการที่5ของวันนี้เรียกว่าไขว้มาเจอกันบ้างครับนะสุรินทร์ล่องน้ำที่1ครับนะ
ฮะ มีใคร
อำนาจเจริญอยู่ในล่องน้ำที่2ออกมาแล้
ออกมาแล้วจ้าพี่น้องชาวเรือครับรวดเร็วทันใจไวทันตาครับพี่น้องหลังจากที่เปลี่ยนซีรีส์ขึ้นมาครับดูได้ว่าอีก4รายการครับจะเป็นใครวันนี้เปิดมานำในเรื่องของเรือหญิงครับที่ว่า20ฝีพายเรือดีสุรินทร์ฝั่งทางด้านนู้นเจอนายมวิทยาจากอำนาจเจริญครับฝั่งทางด้านนี้ต่างคนต่างเปิดไปพายใส่กันขึ้นมาต่างคนต่างไม่เคยชนะเรียกว่าแพ้กันมาแล้วคนละเที่ยวในเที่ยวนี้นะมีความหมายใครจะคว้า3แต้มทองไปได้ถือว่าเรือดีมีคำนำหน้าว่าฝั่งด้านโน้นนั่นคือทางด้านของทีมเรือจากจังหวัดสุรินทร์ใส่เสื้อสีเหลืองเจอใครไปเจอนายมวิทยาจากจังหวัดอำนาจเจริญเอาตัวรอดออกไปไหมสุรินทร์กำลังจะคว้าอีก3แต้มจะทำได้ไหมจะทำได้หรือไม่ได้
ว
ทำได้หรือไม่ได้เขาบอกว่าต่างคนต่างช่วยต่างคนต่างใจหัวกระจายผมสายกระเซิงกันระเบิดเถิดเทิงพี่น้องอร่อยเหาะกันเลยทีเดียวว่าเหลือระยะทางไม่เกิน100 เมตรไม่เกิน100 เมตรกำลังจะพาตัวเองเข้าเส้นชัยไม่อาจจะใครจะเป็นตัวจากใครนอกใครหนอใครนอกใครหนอจะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดีหรือนายก
เอาละเว้ ย 20 เมตรสุดท้ายหัวเรือยังดีอยู่มาดูที่ว่าสุรินทร์อำนาจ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 สุรินทร์
อำนาจ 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 อำนาจ
และก็ไหลเรือพรวดเข้า
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ใครแล้วพี่น้องชาวเรือเห็นไหมว่าใคร
แล้วก็เป็นอันว่าครับเรือทางด้านฝั่งกระโนน
ก็คือทีมเรือจากจังหวัดสุรินทร์มีแต้มบ้างแล้ว
เอา
เอาแล้วครับมีแต้มแล้ว
เก็บแต้ม
อ้าว กับพี่โจบอกว่าไง
ฮะ
พี่โจเคยบอกไว้อะ
ว่า
ว่าถ้าสุรินทร์ชนะจะเต้นไหมเหรอ
เต้นสามตายจะบอกแล้ว
ใช่
คนมาสุรินทร์มันก็ต้องมี
เอายังนะ
บ้าอย่า
สัจจะ คนมีชนะอาจารย์โจ้จะเต้นไม่ใช่เหรอ
แหมขยันเถียงเหลือเกิน
สัจจะ สัจจะของผู้ชายอะเอาหน่อยดิ
แล้วผมไม่บอกตอนไหนเนี่ยครับเรือกลุ่มต่อไป20เป็นพายหญิง18ปีในเที่ยวที่2ครับ
เพลง พลาดไม่ได้ซะด้วยครับพี่น้องเพราะว่าเที่ยวนี้
เมื่อสักครู่นี้
สุรินทร์นะครับนั่นฝั่งด้านโน้นนะครับ
สุรินทร์พายไปแล้ว
นั่นก็คือทีมเรือจากจังหวัดมุกดาหารหรือว่าสาวเมืองมุก
สาวว่านใหญ่วิทยาโดยนำทัพโดยท่านผอ.รังสิตบุญพอครับ ผู้จัดการทีมครับสมชายแซ่เสียหรือว่าสิทธิ์ต่อเติ้ล
และทางด้านนี้ นั่นก็คือโรงเรียนบ้านดอนเข้า
สาวจากพิมาย นครราชสีมาสาวผัดหมี่โคราชาอร่อยอร่อยที่สุดในโลกประเทศไทยเลยทีเดียว
เข้าเทียบทุ่นนี้
เรือทั้งสองลำ เข้าเทียบทุ่นนิ่งแล้ว
โนละเอาละรอสนามเคลียร์อย่างเดียว มาละ
ตุบตบ
เรียกว่านักกีฬานี่นิ่งเลยว่าเที่ยวนี้
ตุบตบ
ต่างคนต่างไม่เคยแพ้ชนะกันมาคนละหนึ่งเที่ยว
ใช่
ตุบตบ
เที่ยวนี้ใครจะทำแต้มนำ
ตุบตับ ตุบตับ
อ๋อ มาแล้ว
เอาละเว้ยในเมื่อกรรมการยิงปืนขึ้นฟ้าเรียกว่าอาวุธหนักอาวุธเบาต่างคนต่างใส่เรียกว่างัดไปยิงกันตุ้มตามตุ้มตามต่างคนต่างล้วงต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดเรียกว่าใส่เกียร์สี่กระชากเกียร์ห้าเรียกว่าเกียร์หลุดหยิบทวินแคม16วาวมาวางบิดขวัญท่วมขวัญพันปีไม่เกรงกลัวตำรวจจราจรท่าตูมเว้ยเพราะตอนนี้ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างขยี้ขึ้นมาวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมาดูว่าต่างคนต่างชนะมาเที่ยวหนึ่งเที่ยวนี้ก็มีผู้แพ้จะเป็นใครครับพี่น้อง
ปืนเตรียมไม่ทัน
ยังไม่รู้ครับไทยครับต่างคนต่างเปิดไปผายขึ้นมาครับดูฝั่งทางด้านนู้นนั้นทางด้านของสาวเมืองมุกมุกดาหารต่างว่านใหญ่วิทยาต่างคนต่างใส่ขึ้นมาก็เจอบ้านหนอนเข้าไม่ธรรมดาในนามของบ้านหนอนเข้าจากนครราชสีมาต่างคนต่างใส่หัวเรือเสมอมาแล้วพี่เจ้า
เอาแล้ว เอาแล้วจะเสมอกันสมานเกินยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ทีเดียวเชียวว่า3แต้มทอง3แต้มทองจะเป็นของสุจะเป็นของมุกดาหารหรือเป็นของดอนเข้ามุกดาหาร
เฮ้ ยระยะสุดท้ายเอาละไว้พี่ไม้จะแซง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 เฮ้ย
จะแซง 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 แล้วก็เข้า
เส้นชัย
ใคร
สุดยอด
วะเนี่ย
นี่ไงเขาบอกแล้วระยะ200 อะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ ใช่
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าดูตรงนี้ไม่เหมือนตรงนั้นดูตรงนั้น
ผมว่าเที่ยวนี้จะมีคนรู้อยู่คนหนึ่ง
ใคร
คนที่ตกปลาอยู่ตรงนั้นนะฮะพอทราบผล
ไม่ใช่เซฟตี้
ของการ
โอ
แข่งขัน้
นั่นตากล้องนะเว้ย
เหมือนตกปลาเลยฮะ
นั่นตากล้อง
อันนั้นตากล้องเหรอ
ตากล้อง
ไม่ใช่พี่ก้องเหรอ
ตากล้องตากล้องแก่แล้ว
อ๋อตากล้องแสดงว่าต้องเป็นคนอายุ60 ปีขึ้นถึงได้เป็นตากล้อง
นี่เป็นทีมตากล้องของเราแล้วก็ทีมรปภนะครับนี่อยู่บริเวณเส้นชัยน่าจะชัดเจนสุดตรงนั้นนะ
ครับ ถูกต้องฮะ ลองถามสิตกลงใครเข้าครับตากล้อง
ใครเข้าวะเนี่ยเมื่อสักครู่นี้
อ๋อบอกว่า
นี่
อ๋อมันกำลังรอดูอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะ
ไม่รู้ ตากล้องบอกว่า ก็ไม่รู้
โอ้โหเดี๋ยวยังไม่รู้กรรมการกำลังปวดเสียนเวียนเก้านี่เที่ยวตะกี้เนี่ยถ้าเป็นใต้สะพานที่ท่าตูมตลอดเนี่ยขึ้นลิเกแล้วนะ
ถ้าตูม ถ้าตรงนู้นอาจารย์รอดขึ้นลิเกถ้าตรงนี้
ตลอดขึ้นลิเกแน่นอน
ต้องอาจารย์ฤทธิ์อาจารย์ชิดขึ้นลิเกแล้ว
โอ้โห โอ้ยก็ใครเราจ้าก็ใครเราจ้า
เป็นยังไงฮะคุณพี่
โอ้โห ดูดิ ต่างคนต่างไม่เคยแพ้กันมา
ระหว่าง มุกดาหารกับดอนเข้า
แม่พายกันมา ติดติด
โอ้มันเสียวไส้จริงๆนะเสด็จ
โอ้โห รอเลย
พายบทพายกระชั้นชิดพายกันติดติดหุ้ย เสียวไส้
โอ้ย
เสียวไส้จริงๆเสด็จ
ได้ยังเนาะ
เสียว
พี่สิคะ
ผู้ชนะได้ยังเนาะ
เสียววับเลยคุณพี่
แล้วตกลงเป็นใครชนะกันคะเสด็จพี่
โอ
่
ยาทารานอนยังไม่ออกฤทธิ์เลยเอาทำใจอัดเข้าไปอีก2 ซองครับกรรมการ
ไทลีนอน2 ซองพาราอีก4 ซอง แล้วก็ตกทำใจ
โอ้ย
ยังไงต่อ
แม่พายกันมา ติดติดได้หรือยังแล้ว
พายเบียดพายเสียบพายกระชั้นชิด
พายกัน
เฮ้ยคุณไปเอาก่อนเขา
ได้อยู่
ติดติดโอ้
เสียวไส้
เรือที่ชนะ
นะหรือ
กำลัง
ลงไม่ถูก
ไม่กำลังหากรให้เข้าอยู่
เรือที่ชนะนะท่านได้แก่เรือ
อ้าว
มุกดาหารไง
โอ้โห เต
เต
พี่สัมผัสท่อนไหนเนี่ย
สัมผัสท่อนนั้นน่ะ
กูไม่รู้
โอ้โหฮะ
โอ้โห
โอ้
โอ
กูก็จำมา
โห
้
จากตาลอดนะตาลอดกับพายอยู่ในภาคอยู่ที่ท่าตูม
โอ้
ก็สรุปว่า
ก็ได้มาบทเดียว
ก็
แกก็ให้ฉันทุดนทุลังนะ
สรุปอย่างเป็นทางสุรินทร์ธานีตรงนี้นะฮะ
ครับสุรินทร์นะก็
ครับผมก็เรือที่เก็บแต้มเข้าไปก่อนเมื่อสักครู่ก็ได้แก่เรือจังหวัดมุกดาหาร
มุกดาหารครับโอ้โห
แม่เรียกว่าเฉือนพี่ไม้ไปนิดเดียว
นะครับ นิดเดียวนะฮะ
ประมาณจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัส
ที่อยู่ในขวดยาคู
โอ้
น่ะนิดเดียวนะ
เอาเรามาดูในรายการที่7ครับมาดูผู้ชายบ้างจะล้างแค้น
นะฮะ
ใช่
ให้จากจังหวัดสุรินทร์นะ
แล้วก็จะล้างแค้นให้กับจะล้างแค้นให้ดอนเข้าผู้หญิงเมื่อสักครู่หรือเปล่า
มาดูที่ว่าจะเป็นใคร โอ้ดอนควาย
ดอนเข้าครับจากพี่ไม้นะฮะ
เที่ยวที่แล้วเนี่ยเที่ยวที่แล้ว
จาก อ๋อเที่ยวที่แล้วของ
ใครชนะ
ดอนเข้า